เรื่องราวในวันนี้เป็นประสบการณ์สยองขวัญของคุณยักษ์ครับคุณผู้ฟัง ยักษ์เล่าให้ผมฟังว่าคืนนั้นเป็นเวรดึกครั้งแรกและครั้งเดียวของเขา บรรยากาศในโรงพยาบาลเล็กๆ ชายป่าตอนตี 2เงียบสงัดจนน่าใจหาย ห้องที่เขาต้องไปเข้าเวรคือห้องพักศพ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าห้องดับจิต ยักษ์เป็นบุรุษพยาบาลน้องใหม่ที่เพิ่งย้ายมาประจำการได้ไม่ถึงสัปดาห์ เขาได้รับคำสั่งให้นำศพชายไร้ญาติที่เพิ่งประสบอุบัติเหตุไปเก็บรักษา ห้องดับจิตตั้งแยกตัวออกมาจากตึกผู้ป่วยหลัก ต้องเข็นรถผ่านทางเดินมืด ทางเดินยาวขนาบข้างด้วยต้นประดู่ใหญ่ที่กิ่งก้านแผ่ปกคลุมจนมิดแสงจันทร์ ลมพัดกระโชกแรงจนใบไม้แห้งปลิวว่อนเสียดสีไปตามพื้นปูนซีเมนต์หยาบ ยักษ์เข็นรถเข็นศพที่คลุมด้วยผ้าดิบสีขาวเปื้อนเลือดไปตามทางอย่างทุลักทุเล ล้อรถเข็นฝืดและสั่นสะเทือนทุกครั้งที่บดทับรอยต่อของแผ่นทางเดินคอนกรีต ร่างใต้ผ้าดิบนั้นกระเพื่อมไหวเล็กน้อยตามแรงสั่นสะเทือนของการเข็น เมื่อมาถึงหน้าอาคารชั้นเดียวสภาพเก่าคร่ำคร่า ยักษ์ไขกุญแจเปิดประตูเหล็ก กลิ่นฟอร์มาลีนฉุนกึกพุ่งออกมาปะทะใบหน้าทันทีที่บานประตูเปิดออก ผสมกับกลิ่นอับชื้นของเชื้อรา และกลิ่นคาวเลือดจางๆที่ลอยอบอวลในอากาศ ภายในห้องมีเพียงแสงไฟนีออนสีขาว กระพริบติดๆดับๆอยู่กลางเพดานสูง ความเย็นจากเครื่องปรับอากาศเก่าๆทำให้ขนแขนของยักษ์ลุกชันขึ้นทันที กลางห้องมีเตียงสแตนเลสวางเปล่า2เตียง และตู้เย็นเก็บศพขนาดใหญ่ ยักษ์จัดการย้ายร่างไร้วิญญาณจากรถเข็นขึ้นไปวางบนเตียงสแตนเลสเย็นเฉียบ สภาพศพเป็นชายวัยกลางคน ร่างกายบิดเบี้ยวผิดรูปจากแรงกระแทกรุนแรง แขนขาหักพับไปคนละทิศทาง ใบหน้าซีกซ้ายยุบลงไปจนแทบจำเขาเดิมไม่ได้ ยักษ์พยายามไม่จ้องมองใบหน้านั้นนานนัก รีบจัดการเอกสารให้เสร็จสรรพ เขาต้องรอแพทย์เวรมาตรวจยืนยันอีกครั้งในตอนเช้า จึงยังไม่เอาเข้าตู้เย็น ยักษ์ลากเก้าอี้เหล็กไปนั่งรอที่มุมห้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นแก้เซ็ง สัญญาณโทรศัพท์ในห้องนี้อ่อนมาก จนแทบเล่นอะไรไม่ได้เลย เขาจึงวางมันลง ความเงียบเริ่มกลับมาครอบงำอีกครั้ง ได้ยินเพียงเสียงคอมเพรสเซอร์แอร์คราง ยักษ์นั่งกอดอกมองไปที่ร่างบนเตียง ผ้าคลุมศพเริ่มมีรอยเลือดซึมออกมา รอยเลือดวงใหญ่ขยายตัวขึ้นเรื่อยๆ สีแดงสดตัดกับสีขาวของผ้าดิบชัดเจน ยักษ์รู้สึกง่วงจึงเผลอหลับตาลงพักสายตา ความเหนื่อยล้าทำให้เขาเคลิ้มไป ในความสลึมสลือ เขาได้ยินเสียงเหมือนเนื้อสดๆ หล่นกระทบพื้นถาดสแตนเลส เสียงดังแปะเบาๆ แต่ก้องกังวานในความเงียบสงัดของห้องสี่เหลี่ยม ยักษ์สะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที สายตากวาดมองไปที่เตียงวางศพกลางห้อง ผ้าคลุมศพที่เคยคลุมมิดชิด ตอนนี้เลื่อนหลุดลงมาที่ช่วงเอวของศพ เผยให้เห็นส่วนบนของร่างกายที่เปลือยเปล่า ผิวหนังซีดเผือดเขียวช้ำ ยักษ์ขมวดคิ้วด้วยความสงสัย เขาจำได้แม่นว่าคลุมผ้าปิดหน้าศพไว้แล้ว ลมในห้องก็นิ่งสนิท ไม่มีทางที่ผ้าจะเลื่อนหลุดลงมาเองได้ขนาดนั้น เขาตัดสินใจลุกขึ้นเดินเข้าไปใกล้เตียง เพื่อดึงผ้ากลับขึ้นมาคลุมใหม่ เมื่อเดินเข้าไปใกล้ เขาเห็นความผิดปกติที่ทำให้ขาต้องหยุดชะงัก ศีรษะของศพที่ควรจะหงายหน้ามองเพดาน กลับตะแคงหันหน้ามาทางเขา
ดวงตาข้างที่ยังดีอยู่ เปิดโพลงจ้องมองมาที่ยักษ์อย่างอาฆาตมาตร้าย ในตานั้นขุ่นมัวไร้แววแห่งชีวิต แต่กลับให้ความรู้สึกเหมือนกำลังมองเห็น ยักษ์ใจหายวาบ ถอยหลังกรูด คิดว่าอาจจะเป็นปฏิกิริยาหลังความตาย แต่แล้วนิ้วมือของศพที่หักงอก ค่อยๆ ขยับกระดิกทีละนิ้วอย่างเชื่องช้า เสียงกระดูกลั่นกรอบแกรบดังออกมาจากข้อมือที่กำลังบิดหมุนไปมา ยักษ์ยืนตัวแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูก ความกลัวเริ่มแล่นพล่านไปทั่วร่างกาย ร่างนั้นค่อยๆยันตัวลุกขึ้นนั่งบนเตียง ด้วยท่าทางที่ผิดมนุษย์มนา กระดูกสันหลังที่หักทำให้ตัวของมันเอียงกระเทเร คอพับตกลงไปข้างหน้า มันใช้มือข้างที่ยังดีอยู่ จับศีรษะตัวเองแล้วบิดให้หันกลับมาตั้งตรง เสียงกระดูกคอลั่นดังสนั่นห้อง เลือดสีดำทะลักออกมาจากปากที่ฉีกขาด ยักษ์ถอยหลังจนชนกับตู้เย็นเก็บศพด้านหลัง มือควานหาที่ยึดเกาะ ศพนั้นค่อยๆหย่อนขาลงจากเตียง เท้าเปล่าที่ซีดเซียวแตะพื้นกระเบื้อง มันยืนขึ้นอย่างโซซัดโซเซ ขาทั้งสองข้างสั่นเทาเหมือนรับน้ำหนักไม่ไหว แต่สายตาของมันยังคงจับจ้องอยู่ที่ยักษ์ไม่วางตาแม้แต่วินาทีเดียว ยักษ์พยายามจะวิ่งไปที่ประตู แต่ขากลับก้าวไม่ออกเหมือนถูกตรึงไว้ ร่างนั้นเริ่มเดินลากขาเข้ามาหาเขา เสียงฝ่าเท้าเปียกเลือดกระทบพื้น ทุกย่างก้าวทิ้งรอยเลือดเป็นทางยาว กลิ่นคาวคลุ้งตลบอบอวนจนน่าอาเจียน ยักษ์กลั้นหายใจ หลับตาแน่น หวังให้ภาพตรงหน้าเป็นเพียงฝันร้าย แต่เสียงลมหายใจครืดคราดที่ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ย้ำเตือนความจริง มันมายืนหยุดอยู่ตรงหน้ายักษ์ ห่างกันเพียงแค่ไม่กี่ฝ่ามือเท่านั้น ความเย็นยะเยือกแผ่ออกมาจากร่างนั้น จนยักษ์รู้สึกหนาวเหน็บถึงกระดูก ยักษ์ค่อยๆลืมตาขึ้นมอง เผชิญหน้ากับความสยองในระยะประชิด ใบหน้าซีกที่ยุบลงไปนั้น ขยับไหวเหมือนมีอะไรดิ้นคลุกคลักอยู่ภายใน หนอนตัวอ้วนพีค่อยๆไชทะลุผิวหนังออกมาจากแก้มที่แตกยับเยิน มันอ้าปากกว้าง พยายามจะส่งเสียงพูด แต่มีเพียงเสียงลมฟู่ๆลอดออกมา ลิ้นของมันขาดหายไป เหลือเพียงโคนลิ้นสีดำที่กระดิกไปมาในปาก ยักษ์เบือนหน้าหนีด้วยความขยะแขยง น้ำตาแห่งความกลัวไหลพราก มือเย็นเฉียบของศพเอื้อมมาคว้าที่ต้นแขนของยักษ์แล้วบีบแน่น เล็บฉีกขาดจิกลงไปในเนื้อ ผ่านเสื้อเครื่องแบบจนเลือดซึมออกมา ยักษ์ร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดสะบัดแขนสุดแรงเกิดเพื่อให้หลุดพ้น แต่แรงบีบนั้นมหาศาลเหมือนคีมเหล็ก ศพนั้นดึงร่างยักษ์เข้าไปกอด ใบหน้าเน่าเฟะ แนบชิดกับใบหน้าของยักษ์ เลือดและน้ำเหลืองเปรอะเปื้อน ยักษ์ดิ้นรนขัดขืน ใช้มือดันอกของมันไว้ สัมผัสได้ถึงซี่โครงที่หักแทงมือ เขาถีบเข้าที่หน้าท้องของศพ จนมันเซถอยหลังไปกระแทกกับเตียง ยักษ์ฉวยโอกาสวิ่งไปที่ประตู มือสั่นเทา พยายามบิดลูกบิดประตู แต่ประตูกลับเปิดไม่ออก เหมือนถูกล็อกตายจากด้านนอก ทั้งที่ไม่ได้ล็อก เขาเขย่าประตูอย่างบ้าคลั่ง ทุบประตูเหล็กดังโครมคราม ร้องขอความช่วยเหลือ ศพนั้นลุกขึ้นยืนอีกครั้ง คราวนี้มันดูโกรธเกรี้ยวและน่ากลัวกว่าเดิม มันอ้าปากกว้าง ส่งเสียงกรีดร้องที่ไม่มีเสียง แต่ทำให้แก้วหูอื้ออึง ยักษ์หันหลังพิงประตู มองดูมันเดินเข้ามาอีกครั้งอย่างช้าๆ
ไฟในห้องดับวูบลง เหลือเพียงความมืดมิดและความเงียบสงัด
ยักษ์ได้ยินเพียงเสียงลากขา ครืด ครืด เข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เขาล้วงกระเป๋า หยิบไฟฉายอันเล็กออกมาเปิดส่องไปข้างหน้า มือสั่นระริก แสงไฟส่องไปกระทบกับใบหน้าที่ลอยเด่นอยู่กลางความมืด มันไม่ได้เดินแล้ว แต่มันกำลังคลานเข้ามาโดยแขนและขาที่หักพับ ท่าทางเหมือนแมงมุมยักษ์ที่บิดเบี้ยวเคลื่อนที่เร็วอย่างเหลือเชื่อ ยักษ์กรีดร้องสุดเสียงเมื่อมันกระโจนเข้าใส่เขาทั้งตัว ทั้งคู่ล้มกลิ้งไปบนพื้นห้องศพ นั้นขึ้นคร่อมร่างของยักษ์ไว้ น้ำหนักตัวของมันกดทับจนยักษ์หายใจไม่ออก ดิ้นรนปัดป่ายไปมา มือของศพพยายามจะบีบคอยักษ์ นิ้วโป้งกดลงไปที่ลูกกระเดือกเต็มแรง ยักษ์มองเห็นเพดานปากของมันที่เน่าเปื่อย หยดน้ำลายสีดำใส่หน้าเขา สติของยักษ์เริ่มเลือนราง อากาศหายใจเหลือน้อยลงทุกที ทันใดนั้น ประตูห้องดับจิตก็ถูกเปิดผัวออกอย่างแรงจากด้านนอก แสงสว่างจากไฟฉายหลายกระบอกส่องเข้ามาในห้องพร้อมเสียงตะโกน รปภ.และพยาบาลเวรวิ่งเข้ามาดูตามเสียงร้องที่ได้ยิน ภาพที่พวกเขาเห็นคือยักษ์นอนดิ้นทุรนทุรายอยู่บนพื้นคนเดียว มือของเขากุมรอบคอตัวเองแน่น เหมือนกำลังพยายามบีบคอตัวเอง ดวงตาเหลือกถลน น้ำลายฟูมปาก ร้องโหยหวนไม่ได้ศัพท์ ส่วนศพไร้ญาตินั้น นอนสงบนิ่งอยู่บนเตียงสแตนเลสเหมือนเดิม ผ้าคลุมศพยังคงปิดหน้ามิดชิด เรียบร้อย ไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อน เพื่อนร่วมงานรีบเข้าไปช่วยแกะมือยักษ์ออกจากคอและปฐมพยาบาล ที่คอของยักษ์มีรอยช้ำเขียวคล้ำเป็นรูปนิ้วมือ5 นิ้วชัดเจน แต่รอยนิ้วมือนั้นใหญ่เกินกว่าจะเป็นขนาดมือของยักษ์เอง ยักษ์ถูกหามส่งห้องฉุกเฉินในสภาพช็อกหมดสติและเพ้อคลั่ง เขาตื่นขึ้นมาอีกทีในตอนเช้าของอีกวันบนเตียงผู้ป่วยรวม ยักษ์เล่าเรื่องทั้งหมดให้ทุกคนฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อเรื่องที่เขาเล่า ทุกคนบอกว่าเขาคงหลอนหรือเครียดจัดจนเกิดภาพหลอนไปเอง แต่เมื่อยักษ์ขอดูแผลที่ต้นแขนของตัวเอง ทุกคนก็ต้องเงียบกริบ รอยเล็บลึก5 รอย เจาะเข้าไปในเนื้อยังคงมีเลือดซึมออกมา และผลชันสูตรศพนั้นระบุว่า ผู้ตายเล็บฉีกขาดหมดทั้ง10 นิ้ว ในซอกเล็บของศพมีเศษเนื้อและเศษผ้าจากชุดฟอร์มของยักษ์ติดอยู่ แพทย์นิติเวชไม่สามารถอธิบายได้ว่า เศษเนื้อไปอยู่ในเล็บศพได้อย่างไร ในเมื่อศพนอนอยู่บนเตียงตลอดเวลา และยักษ์นอนดิ้นอยู่ที่พื้น ยักษ์ตัดสินใจลาออกจากงานทันทีในวันรุ่งขึ้น โดยไม่รอรับเงินเดือน เขาเก็บข้าวของย้ายกลับบ้านเกิดที่ต่างจังหวัดโดยความหวาดผวา ไม่ยอมแตะต้องงานที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลหรือคนตายอีกเลยตลอดชีวิต แต่เรื่องราวมันไม่ได้จบลงง่ายๆ เพียงแค่การลาออกและย้ายหนี ยักษ์เริ่มมีอาการแปลกๆ คือเขาจะได้กลิ่นฟอร์มาลีนติดจมูกตลอดเวลา ไม่ว่าจะอาบน้ำถูสบู่แรงแค่ไหน กลิ่นเหม็นฉุนนั้นก็ไม่ยอมจางหาย และทุกคืนตอนตี 2เขาจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกหนาวเหน็บ
เหมือนมีใครเอาผ้าเย็นๆมาโปะที่หน้า หรือสัมผัสที่แขนขา ยักษ์ต้องนอนเปิดไฟสว่างจ้าทั้งคืน และให้พ่อนอนเป็นเพื่อนในห้อง คืนหนึ่ง ยักษ์ตื่นมาเข้าห้องน้ำกลางดึก มองไปในกระจกเงา เขาเห็นเงาสะท้อนของตัวเอง มีชายคนหนึ่งยืนซ้อนอยู่ด้านหลัง ชายคนนั้นร่างกายบิดเบี้ยว ใบหน้ายุบไปครึ่งแถบ ยืนจ้องมองเขา ยักษ์หันขวับไปมองข้างหลัง แต่ก็พบเพียงความว่างเปล่า แต่เมื่อหันกลับมาที่กระจก ร่างนั้นก็ยังคงยืนอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน มันค่อยๆแสะยิ้มให้เขาผ่านกระจกเงา รอยยิ้มที่ไม่มีวันลืม ยักษ์ทุบกระจกจนแตกกระจาย เลือดอาบมือ กรีดร้องจนบ้านแทบแตก พ่อกับแม่ต้องพายักษ์ไปรดน้ำมนต์กับพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง หลวงพ่อทักทันทีที่เห็นหน้าว่า มีวิญญาณตายโหงตามอาฆาตกัดกิน ท่านบอกว่าวิญญาณดวงนี้เฮี้ยนมาก และผูกจิตพยาบาทรุนแรง อาจเป็นเพราะช่วงเวลาที่ตาย จิตสุดท้ายเต็มไปด้วยความโกรธแค้น และยักษ์เป็นคนดวงตก จิตอ่อน จึงกลายเป็นเป้าหมายให้มันเกาะติด ยักษ์ทำพิธีบังสุกุลตาย บังสุกุลเป็น สะเดาะเคราะห์สารพัดวิธี อาการเริ่มดีขึ้นบ้าง เขาไม่เห็นเงาในกระจกบ่อยเหมือนเมื่อก่อน แต่ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง ยังคงอยู่กับเขาในทุกย่างก้าว เวลาเดินผ่านที่มืดๆ หรือมุมอับสายตา เขาจะเห็นเงาตะคุ่มเสมอ บางครั้งก็ได้ยินเสียงลากขาคลืดคลาดตามหลังมาเวลาเดินคนเดียว
เพื่อนบ้านเริ่มซุบซิบกันว่า ยักษ์กลายเป็นคนสติไม่ดี พูดคนเดียว บางวันเขาก็นั่งเหม่อลอย มองไปที่เก้าอี้ว่างเปล่า เหมือนเห็นใครนั่งอยู่ ร่างกายของยักษ์ผอมโซลงเรื่อยๆ ขอบตาดำคล้ำ เหมือนคนไม่ได้นอน เขาบอกกับแม่ว่ามันไม่ยอมปล่อยเขาไป มันจะเอาเขาไปอยู่ด้วย มันมาทวงสัญญาที่เขาไม่ได้ก่อ แต่บังเอิญไปสบตาเข้ากับมัน การสบตากับศพตายโหงในเวลาวิกาลถือเป็นการเปิดประตูรับวิญญาณ ยักษ์ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหวาดระแวง ทรมานทั้งกายและใจ ทุกวันนี้เขายังคงต้องกินยานอนหลับขนานแรงเพื่อให้หลับลงได้ แต่ในความฝันเขาก็ยังต้องหนีการไล่ล่าของร่างบิดเบี้ยวนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่มีที่ไหนปลอดภัยสำหรับเขา ไม่ว่าจะเป็นโลกความจริงหรือความฝัน ห้องดับจิตคืนนั้นได้เปลี่ยนชีวิตชายหนุ่มคนหนึ่งไปตลอดกาล รอยแผลเป็นที่คอและแขนยังคงชัดเจน ตอกย้ำความทรงจำสีเลือด กลิ่นฟอร์มาลีนที่ไม่มีใครได้กลิ่นนอกจากเขา ยังคงติดตามตัวไปทุกที่ เหมือนเครื่องหมายตีตราว่าเป็นเจ้าของโดยสมบูรณ์แบบ ยักษ์มักจะเตือนคนรู้จักเสมอว่า อย่ามองหน้าศพถ้าไม่จำเป็น และอย่าอยู่คนเดียวกับคนตายในที่ที่บรรยากาศเป็นใจให้เกิดเรื่อง เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่า สิ่งที่นอนนิ่งอยู่นั้นหลับไหลจริงหรือไม่ หรือกำลังรอจังหวะที่จะลืมตาตื่นขึ้นมาทักทายเราในแบบของมัน โรงพยาบาลแห่งนั้นยังคงเปิดให้บริการตามปกติ ห้องดับจิตยังคงอยู่ มีพนักงานใหม่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาทำหน้าที่แทนยักษ์ หลายคนลาออกหลังจากทำได้ไม่นาน โดยไม่บอกเหตุผลที่แท้จริง บางคนบอกว่า ทนกลิ่นเหม็นไม่ไหว บางคนบอกว่างานหนักเกินไป แต่ลึกๆแล้ว ทุกคนต่างรู้ดีว่ามีบางอย่างที่ไม่ปกติอยู่ในห้องนั้น เตียงสแตนเลสตัวเดิมยังคงรองรับร่างไร้วิญญาณ ร่างแล้วร่างเล่า และในบางคืนที่ฝนตกหนัก เสียงลากขาและเสียงกระดูกลั่นยังคงดังแว่วหลอดออกมาจากบานประตูเหล็กที่ปิดสนิทให้ยามกระดึกได้ขนลุกเล่น ไม่มีใครกล้าเข้าไปพิสูจน์ความจริงอีกแล้ว หลังจากเกิดเรื่องกับยักษ์ ปล่อยให้ความลับดำมืดถูกขังไว้อยู่ภายในห้องสี่เหลี่ยมเย็นเฉียบนั้น ยักษ์เองก็ไม่เคยเหยียบย่างกลับไปที่อำเภอนั้นอีกเลย ในชาตินี้ เขาตัดขาดจากโลกภายนอก ขังตัวอยู่แต่ในห้องนอนที่เปิดไฟสว่าง รอคอยวันเวลาที่จะหลุดพ้นจากเงาตามหลอนที่ไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ เรื่องราวของคุณยักษ์จบลงด้วยความหดหู่และน่าสะพรึงกลัวครับ ความตายเป็นสิ่งที่ลึกลับและน่าค้นหา แต่การเข้าใกล้มากเกินไปก็อันตราย ประสบการณ์บางอย่างเมื่อเกิดขึ้นแล้ว มันจะฝังรากลึกจนถอนไม่ขึ้น ไม่มียาขนานใดรักษาอาการทางจิตวิญญาณที่ถูกคุกคามได้หายขาด นอกจากต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับความกลัวนั้นไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ค่ำคืนนี้คุณผู้ฟังอาจจะนอนอยู่บนเตียงนุ่มๆ ในห้องแอร์เย็นฉ่ำ ลองสังเกตดูนะครับ ว่าความเย็นในห้องนั้นมาจากเครื่องปรับอากาศ หรือมาจากใครบางคนที่กำลังยืนจ้องมองคุณอยู่ที่มุมห้องกันแน่ กลิ่นที่คุณได้กลิ่นอยู่นี้ ใช่กลิ่นน้ำหอมปรับอากาศที่คุณคุ้นเคยหรือไม่ หรือมีกลิ่นฉุนแปลกๆ ปนมาจางๆ เหมือนกลิ่นสารเคมีในโรงพยาบาล หากคุณรู้สึกว่าผ้าห่มเลื่อนหลุดเอง หรือมีแรงกดทับที่ปลายเตียง อย่าเพิ่งรีบลืมตาขึ้นมาดูนะครับ เพราะสิ่งที่คุณเห็นอาจไม่ใช่คน การรับรู้บางอย่างอาจนำมาซึ่งความหายนะที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ ปล่อยให้ความสงสัยเป็นเพียงความสงสัยต่อไป น่าจะปลอดภัยกว่า ยักษ์เลือกที่จะมอง และเขาก็ต้องจ่ายค่าตอบแทนด้วยชีวิตปกติสุข คุณเองก็มีทางเลือกที่จะมองหรือไม่มองในคืนนี้เช่นกัน ขอขอบคุณเรื่องเล่าสุดสยองจากคุณยักษ์ที่ส่งตรงมาจากความมืด หวังว่าเรื่องนี้จะทำให้ทุกท่านตื่นเต้นและขนลุกไปกับบรรยากาศ รายการของเราในคืนนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ ไม่มีคำปลอบใจหรือคำสอนใดๆ จะมอบให้ นอกจากความเงียบงัน เพราะบางครั้งโลกแห่งความจริงก็น่ากลัวและโหดร้ายกว่านิยาย ขอให้ทุกท่านดูแลตัวเองให้ดีในค่ำคืนที่ยาวนานนี้ ระวังเงาในกระจกและเสียงฝีเท้าที่ไม่มีที่มาที่ไปให้ดี ราตรีสวัสดิ์ครับคุณผู้ฟัง แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ถ้าพวกเราและคุณยังมีชีวิตรอดปลอดภัยไปจนถึงวันนั้น ระวังหลังให้ดีนะครับ มันอาจจะอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ